สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับ ซานี่215 C เจ้า ถุง เงินหนองคายดินด่วน มั่งป้าครับพี่น้องมานี่ วันที่2แล้วครับ งัดต่อครับพี่น้องเบิงเบิง อ๋อ เดี๋ยวมันก็เกิดไหมเดี๋ยวมันเกิดไหม นะครับ งัดต่อกระท้อน งานหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง เลือกไม่ได้ครับ ทั้งอื่นนี่รับกันเท่าไหร่ครับนี่ นี่ครับ ผลงานที่ทำเมื่อวานนี้ สงสารรถครับนี่ ฟันหลอไปหนึ่งฟันครับเหงือกหัก ฟันหัก เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะ เอาไปซ่อมก่อนครับ เอาไปใส่เหงือกใหม่ใส่ฟันใหม่ นักรบย่อมมีบาดแผลครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องฟันหลอ ฟันหาย งัดต่อหลายครับฟันหัก ทำงานไปก่อนครับเดี๋ยว อุปกรณ์ก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ เสร็จงานนี้ค่อยไปซ่อมมันครับ ทำงานก่อน นี่ครับ งานเคลิงป่า เจ้าของที่ก็พอใจแล้วครับ ทำได้ประมาณนี้เพราะว่า รับมาค่อนข้างแบบราคาแบบ กันเองครับ ก็เลยแบบ เพราะว่ามันต้องขุดตอ มันเป็นป่าเก่าแล้วก็เขาตัดไม้ไว้มันมีตอเยอะครับต้องขุดตอ แล้วพวกที่เป็นป่าไผ่ป่าเล็กๆอย่างนี้มันเกิดมาใหม่ ก็ต้องเคลียร์ให้หมดครับ ฝากติดตามครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่า หลังเสร็จงานจะเป็นไง สวัสดีครับ